สวัสดีค่ะ ปลูกผักค่ะ เป็นผักที่เราเพาะไว้อะนะคะ มีสองชนิดที่เพาะไว้ต้องปลูกตอนเย็นค่ะ เราเตรียมดินแล้วอะนะคะ ทำเป็นรูไว้ค่ะ อยากให้เขาเหี่ยวนะคะ เราก็พยายามไม่ให้ ไม่ให้กระเทือนรากเท่าไหร่ เอานี่งัดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้มีดตัด ได้ยี่สิบสองต้นค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ ทำตอนเย็นเพราะว่าไม่ให้ เขาร้อนอะนะคะ เอาไว้ตรงนี้จนกว่าเขาจะแข็งแรงอะนะคะ บางต้นก็โตอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แยกผัก ออกปลูกนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าก็ให้เขาชุ่มๆก่อนค่ะ ระวัง
เพราะมันหัวเล็กนิดเดียว ดาวอันนี้เค
กะหล่ำดาวกับเคลค่ะ
นี่กระหล่ำดาว
เช้ามาก็ยังสดชื่นอยู่เลยค่ะ พอดีอากาศเย็นน่ะนะ ได้หลายต้นอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นอันที่เราแยกไว้ก่อนแล้วนะคะ สวยแล้วนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ